รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับ ข้าวตราฉัตร บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ ระเบียงบุญ รายการธรรมะครบทุกสาระสำหรับคนชอบบุญมาแล้วนะคะ มาชวนทุกท่านร่วมสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะจากท่านเจ้าอาวาสวัดนาคปรก และท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ตามด้วยบุญญารักษาประสาคุณปรางรัตน์ ขอเชิญสดับรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยังเกณฑ์จิเวตังอิทวาหุรังวาสัก สุวายังรัตนังปเนตังนะโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปเนตังยถาจคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกเจอิธัมปิธัมเมรัตนังปเน ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวท
ติอิธรรม
ปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลา
อัตสตัง
ปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทา
กินาย
ยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิธรรม
ปิสัง
เครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสาทานเหนนิก มิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไค
หรัตถามุทา
เนพุติงพุนชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนัง
ปุรานัง
นวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณ
หิฉัน
ธานิพันติเทรายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนัง
ปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ บริษัท CP เมจิจำกัด ทุกครั้งหลังการสวดมนต์ไหว้พระทางรายการก็จะให้ทุกท่านได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาพร้อมรับฟังธรรมะและวันนี้นะคะท่านเจ้าอาวาสวัดนาคปรกกรุงเทพจะมาแนะนำเรื่องที่หลายท่านน่าจะอยากฟัง ไปติดตามกันเลยนะคะกับ เพื่อความมีอายุยืนค่ะ
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ได้มีโอกาสมานำธรรมะ แนวทางเพื่อให้อายุมั่นขวัญยืนเรียกว่าอายุวัฒนะเกิดขึ้นแก่เราทุกๆท่าน เราทุกคนเกิดขึ้นมาในโลกนี้ต่างคนต่างก็เกิดขึ้นมาแต่พอมาเจอกันแล้วก็มามี อุปทานยึดมั่น คนนั้นเป็นญาติคนนี้เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีเป็นภรรยากัน แล้วก็มีปีบ้านฉันบ้านของฉัน บ้านของเธอที่ไรที่นาของก็เลยติดกับของทั้งหลายเหล่านี้อยู่พอติดอยู่แล้วก็ไม่อยากจากไปนะพอไม่อยากจากไปเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องบริหาร ชีวิตให้เรายืนยาวนานที่จะอยู่ด้วย แต่จริงๆเราจะห้ามเลยไม่ได้หรอกมันต้องเป็นต้องจากไปเพราะคนในโลกนี้เกิดขึ้นมามากมาย แต่เขาก็ตายไปมากมายแล้วเหมือนกันจะเหลือแต่พวกเรายุคนี้ ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้เราทำยังไงเราจะได้มีชีวิตอยู่ยืนยาวนาน จึงจะอายุวัฒนะไปได้ดี หนึ่งต้องสร้างอารมณ์ตัวเองให้ดีแจ่มใสให้แข็งแรง ให้จิตใจร่างกายแข็งแรงแล้วก็จิตใจเบิกบานแข็งแรงอยู่เสมอนะ แต่เราสร้างตัวเองให้มีเมตตากรุณาต่อทุกคน เพราะเมตตากรุณาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ทำให้จิตใจ เราสุข และก็สบาย แต่ยังมีอานิสงส์มากมายที่ท่าน ผู้เจริญเมตตาเนี่ย หลับก็หลับง่าย หลับไม่ฝันร้ายเนี่ยสำคัญที่สุดที่เราต้องการนะ หลับก็หลับง่ายแล้วก็ไม่ฝันร้าย แล้วก็ ทานก็อร่อย มีชีวิตเป็นไปไหนมาเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเป็นที่ชอบพอใจกับทุกๆคน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถบริหารร่างกายตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อเราทุกคนมีชีวิตอยู่ถูกต้องไม่ผิดพลาด และไม่ทำผิดศีล ความเศร้าใจเสียใจทุกข์ใจเนี่ยเราจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่ทำให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากเรา เราเองเป็นผู้สร้าง ชีวิตเราจะอายุมั่นขวัญยืนต่อไปได้เราก็ต้องทำตัวเองชีวิตตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองไป ให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาชีวิตตัวเองไปตลอดเวลา โดยการที่เราตั้งใจไว้ว่า ข้อสำคัญที่สุดในส่วนชีวิตตัวเองและเรื่องราวตัวเองก็ให้เจริญรุ่งเรือง มีความสุขความเจริญไปอยู่ตลอดเวลาไม่ผิดพลาดไปปฏิบัติ ผิดทั้งศีลและธรรมและไม่ปฏิบัติผิดทั้งกฎหมายและบ้านเมือง ถ้าผิดกฎหมายบ้านเมืองมีความทุกข์แล้ว ความทุกข์ไม่สบายใจจะไปไหนไปไหนเพราะความทุกข์นี่มันเป็นบั่นทอน ความคิดของเรา และบั่นทอนจิตใจของเรา พอจิตใจมันถูกบั่นทอนแล้วร่างกายมันก็บั่นทอนไปด้วย มันก็พลอยตามไปมันเป็นลูกโซ่ติดตามกันไปถึง ร่างกายของเราเนี่ยก็ทานไม่ได้ นอนไม่หลับ มันก็เป็นทุกข์ทรมานขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเป็นเช่นนี้เราทุกคนต้องตั้งใจว่าพัฒนาชีวิตตนเองให้มีศีล มีทาน มีภาวนากับตัวเองไว้ตลอดเวลาแล้วก็รักษาตัวเอง ให้เข้มแข็ง มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ ถ้าหากเราผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าลูกก็ต้องสั่งสอนอบรมลูก ได้ทำหน้าที่ให้เราให้ดีที่สุด เมื่อทำหน้าที่เราได้ดีที่สุดลูกเราก็จะต้อง พัฒนาให้ดีต่อไปด้วย ฉะนั้นลูก ถ้าหากเขาพัฒนาไม่ดี เป็นไปไม่ได้อย่างใจเราก็อย่าไปแบกไปหามเขา อย่าไปถือเขามากก็ได้แต่ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนเขาไป ตามหน้าที่ไปตลอดเวลาพยายามหาเพื่อนที่ดีให้เขา แล้วก็แนะนำเพื่อนที่ดีให้เขาได้พบได้เจอเพื่อนที่ดีไว้ เพื่อเขาได้เพื่อนดีแล้วก็ได้ทางที่ดีแล้วก็อยู่ห่างจากการเสพติดทั้งหลาย ซึ่งพระพุทธองค์ก็ตรัสอยู่ว่าอบายมุขเนี่ยน้ำเมาของมึนเมายาเสพติดทั้งปวงมันเป็นอบายมุข มันเป็นในทางความเสื่อมไม่ได้เจริญรุ่งเรืองหรอก นอกจากความเสื่อม สติปัญญาเสื่อมไปแล้ว ปัญญามันก็มืดก็บอดมันก็ไม่เห็นความจริง และจากไปนั้นนอกเหนือไปจากนั้นแล้วเมื่อไม่เห็นความจริงแล้วก็ยังดื้อรั้นที่จะทำผิดไปตลอดเวลาเมื่อเป็นเช่นนี้เราทุกคนต้องตั้งใจ เสริมสร้างชีวิตตัวเองให้อายุยืนยาวนานให้ได้ในโลกนี้ เราเกิดมาทั้งทีเนี่ยก่อนที่จะละอัตภาพนี้ไปเนี่ยเราต้องพยายามพัฒนาชีวิตตัวเอง ให้ดี และให้มีคุณค่าให้มีคุณภาพให้เป็นสุชีวิตเป็นชีวิตดี ไปไหนมาไหนคนที่มีชีวิตดีเนี่ยทุกคนเขาก็ยกย่องสรรเสริญเขายอมรับนับถือด้วยกันทุกท่านทุกคน นั้นเมื่อเราเป็นเช่นนี้แล้ว ก็พึงปฏิบัติได้ว่าที่เราปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะให้อายุมั่นขวัญยืนเนี่ยเราก็พึงปฏิบัติตามที่ได้กล่าวมานะพึงปฏิบัติตามข้อความธรรมะที่ดีการพึงปฏิบัติได้ ก็นำเอาไปใช้กับชีวิตประจำวัน ขอทุกท่านทุกคนที่ได้ศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติมา แล้วก็เอาธรรมะทั้งหมดที่ดีเนี่ยเอาไปใช้ ให้จิตเรามันสบายให้จิตเรามีความสุข ให้มีเมตตาอยู่ตลอดเวลาเพราะมีเมตตาแล้วอายุมั่นขวัญยืนแน่นอนที่เราต้องการอายุวัฒนะ ที่เพื่อปฏิบัติไปเพื่อให้ถึงความอายุมั่นขวัญยืนเนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติไปได้ดังนั้นวันนี้ได้พบได้พูดได้คุยกับท่านผู้ฟังมาพอสมควรจึงขอจากท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านขอเจริญพร
วันนี้ปรางรัตน์มีข้อคิดสะกิดใจมาฝากผู้ใหญ่ทั้งหลายให้ลองนำไปพินิจพิจารณากันหน่อยนะคะ ว่า อย่าห่วงใยใครต่อใคร ให้มากนัก เพราะความรัก จักพาหลง ในสงสาร ห่วงเกินไป ความทุกข์ใจ อาจแผ้วพาน ยิ่งเนิ่นนาน ยิ่งจมปลัก หักไม่ลง ควรหันมา ห่วงตนเองดีกว่าไหม เยียวยาใจ ก่อนร่างกายเป็นผุยผง ฝึกสติสมาธิให้มั่นคง จะรู้ปลง รู้ปล่อยวาง ช่างหัวมัน ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับเครื่องดื่มสเปรชผลิตภัณฑ์ในเครือโคคาโคล่า ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ทุกวันอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนตลอดปีนี้เรายังคงมีการตอบปัญหาที่น้องๆถามกันเข้ามาและวันนี้ค่ะจะเป็น2ปัญหาที่น่าสนใจอีกแล้วไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะกับ บุญญารักษาประสาคุณปรางรัตน์ การแอบรักสามีคนอื่น บาปหรือไม่ โอ้ยเราจะไปแอบรักสามีคนอื่นเขาทำไมล่ะคะผู้ชายโสดในโลกนี้มีต้องเยอะต้องแยะค่ะ ถ้าเกิดว่ายังเป็นแค่ความคิดความรู้สึกเฉยๆพี่ปางรัตน์ว่าก็น่าจะยังไม่บาปอะไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเผลอไปกุ๊กไปกิ๊กไปหลับไปนอนกับเขาแล้วแล้วก็ น่าจะเข้าข่ายการผิดศีลข้อ3ซึ่งจะมีผลน่ากลัวมากดังนี้ค่ะ ผลของการผิดศีลข้อ3จะมีผู้ปองร้าย หากเกิดใหม่ในชาติหน้าก็จะเกิดเป็นหญิงอาภัพ หากเกิดเป็นชายก็จะเกิดในตระกูลต่ำ หรือเกิดมามีจิตใจผิดเพศ ร่างกายไม่สมประกอบ เป็นต้น โอ้ยถ้าจะให้พี่ปางรัตน์แนะนำนะคะก็อยากจะให้อยู่ห่างๆดีกว่าค่ะนึกถึงอกเขาอกเราเข้าไว้ ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ใคร จะชิงของใครใครยอม ถึงจนอดออม ไม่ยอมขายให้ใคร นะคะถ้าเกิดว่าเราแต่งงานไปแล้วมีผู้หญิงอื่นมาชอบสามีเราเราก็ต้องรู้สึกเสียใจแล้วก็ไม่พอใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้พิจารณาค่ะว่า อันความรักมักเป็นคู่กับความทุกข์ รู้สึกสุขเพียงแป๊บเดียวประเดี๋ยวประดาว เพราะไม่รู้จึงตู่รักว่าแพรวพราว ผูกมัดยาวเท่าชีวินจะสิ้นไป ด้วยเหตุนี้จึงควรที่รู้เท่าทัน อย่ารักมั่นจนเกิดทุกข์เกินแก้ไข คลายตัวฉัน และของฉัน จากจิตใจ รักผัวใคร ปรับใจใหม่ เป็นเมตตาเถิดนะคะ ต้องทนอยู่กับคนที่เราไม่ชอบทำอย่างไรดี ไม่ชอบใจใครเมื่อไหร่ ให้ทนไว้ ข่มจิตใจไม่คิดไร สักประเดี๋ยว มาตามติดลมหายใจ สักครู่เดียว แล้วจึงเหลียวมาดูใจ อภัยยัง จงชำระ ความเหม็นหน้าด้วยเมตตา อย่าถือสาหาความต่อจะทุกขัง ไม่เป็นไร มันท่องไว้หลายหลายครั้ง จะไม่พลั้งเผลอทำผิด แถมจิตดี ก็น่าเห็นใจอยู่นะคะแม้บทกลอนที่พี่ปางท่องไปจะดูเหมือน ท่องง่ายแต่ทำยากก็ต้องพยายามทำให้ได้ค่ะอยู่ๆกันไปอดทนเอาไว้นะคะแล้วก็อยู่ห่างๆกันอย่าไปอยู่ใกล้ๆกันที่สำคัญนะคะ ต้องระวังเรื่องของวาจาด้วยอย่าไปพูดเยอะดังที่ท่านพุทธทาสสอนว่า ปิดปิดปากอย่าพูดมากเกินจำเป็น จะเป็นคนปากเหม็นเขาหมั่นไส้ ต้องเกิดเรื่องเยินเยอะเสมอไป ถ้าหุบปากมากไว้ได้แท่งทอง และอีกอย่างหนึ่งนะคะท่องอีกประโยคหนึ่งที่พี่ปังรัตน์คิดว่ามัน work มากก็คือคำว่า เมตตาคุณนางอรหังเมตตาเมตตาคุณนางอรหังเมตตาประโยคเนี่ยท่องเพื่อสอนตัวเราเองนะคะให้มีเมตตาต่อคนอื่นเขาอภัยเขาหมั่นท่องบ่อยๆสอนตัวเองสอนตัวเองแล้วก็อดทนอดทนอดทนสรุปว่าก็อยากให้อดทนกันไปอยู่กันไป แผ่เมตตาเข้าไว้นะคะแล้วก็อย่าคิดเยอะอย่าคิดฟุ้งซ่านแล้วกาลเวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งให้ดีขึ้นพี่ปางรัตน์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารธรรมในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะและปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันอาทิตย์หน้าเพราะต้องขอลาแล้วค่ะด้วยโลกทรรศน์ธรรมทัศน์ที่สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
เมื่อเรารู้จักและสัมพันธ์กับใครในคนคนนั้นก็จะย่อมมีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวน มากๆก็เกิดทุกขเวทนาทางด้านกายและจิตใจก็เสวยทุกขเวทนาแต่หากว่ามีคนมาเยี่ยมบ้างให้กำลังใจก็จะสามารถเกิดปีติได้พระพุทธเจ้าก็ทรงปฏิบัติเช่นนั้นต่อคนอื่นๆเช่นเดียวกันดังนั้นจึงขอนำจริยามากล่าวว่ายามโรคามารุมสุมในร่างร้องครวญครางเจ็บกายเส้นสายทั่วภายในปวดแผลหนองร้องระรัวทั้งเจ็บกลัวความตายมาฆ่าชีวันกลัวพลัดพรากจากคนที่ตนรักกลัวพลัดพรากถิ่นที่พักเคยรักนั่นกลัวไม่พบหน้าคนเป็นเคยเห็นกันโรคก็พลันรุมโทรมโถมรุกรานในยามป่วยคนรักมาเยี่ยมหาบ้างอยู่เคียงข้างใจก็คืนฝืนสังขารค่อยทุเลาเจ็บได้บ้างเป็นบางการจิตชื่นบานต้านโรคคลายโศกตรมพระพุทธเจ้าทรงเยี่ยมไข้ไม่เลยละคนหรือพระเสด็จไปเยี่ยมหลายหนไม่รังเกียจยากดีมีหรือจนพระทศพลทำให้เห็นเป็นแบบเอ่ยแม้เราเยี่ยมทางกายไม่ได้เดี๋ยวนี้เราก็เยี่ยมด้วยของฝากและการสื่อสารถึงกันนั่นแหละจะทำให้คนไข้จิตใจเบิกบาน
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล